ตอนนี้ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีไหมครับ
เป็นสัญญาที่ดีครับตั้งแต่หลังสงกรานต์มานี่
ครับ
ดีครับวัวอ้วนออกไปหมดแล้วครับหมดแล้ว
นี่ ครับผม
ฝั่งศรีสะเกษหมดแล้ว
อืม
เห็นไหมที่ตลาดเอ่อตลาดรามนะครับตลาด
บ้านสวาย
บ้านสวายครับนายกเขายังประกาศอยู่เลยว่าถ้ามีวัวอ้วนทางสุรินทร์น่ะถ้ามีวัวอ้วนให้เอาไปขายเพราะว่ากฤษดาฟาร์มเขาบอกให้ประกาศให้
ครับ ครับ นี่
ครับเพราะว่าหลังสงกรานต์พวกผมจับออกวันอาทิตย์เนี่ยสี่พ่วงแล้วก็มาวันจันทร์อีกสามพ่วง
ครับโอ้โห
แล้วตอนนี้หมดแล้วนะครับวัวไม่เหลือแล้วสังเกตด้วยวัววันนี้ขยับขยับขึ้นเยอะนะครับ
ครับผม ครับผม
ตัวละพันถึงพันห้าเลยนะวันนี้
นี่
แพงกว่านั้นที่แล้วเยอะนะครับวัวเล่
นี่
แพงขึ้นมาตัวละพันถึงพันห้าตัวนี้ผมซื้อมาผมขายแล้วตัวนี้
ครับผม
แข้งขาดีเห็นไหม
แข้งขาดี
ครับหน้าตาสีชมพู
หน้าตาสีชมพู
บ้องมันจะสั้นๆครับ
ครับ
จะไม่ยาวพวกนี้จะอ้วนเร็ว
จะอ้วนเร็ว
ครับแต่ถ้าบ้องยาวๆอย่างนี้ครับเห็นไหมตัวนี้มันจะติดเล่มั่น
ตัวนี้จะติดเล่มั่น
ครับใช่บ้องยาว
บ้องยาว
อ้วนช้าแต่มันจะไปไปได้เรื่อยๆเหมือนเหมือนเราเติมลมลูกโป่งอะไปได้เรื่อยๆ
ครับ อ๋อ แต่มันจะไปเรื่อยๆครับ ครับผม
อันนี้จะเหมือนเราเติมลมลูกฟุตบอลครับตัวนี้เหมือนเราเติมลมลูกฟุตบอลอ้วนขึ้นไปแล้วก็แน่นเลยครับหยุด
ครับ อ๋อ
มันจะหยุดเลยครับมันจะมันจะแตกต่างกันตรงนี้ครับถ้าคนดูวอลเล่เป็นจะต้องดูอย่างนี้ครับ
ครับผม
นี่ลูกค้าสั่งผมเนี่ย จากอำเภอชุมพวงครับสองตัวเนี่ย
สองตัวนี้
ครับเลี้ยงส่งไทยเลสครับ
เลี้ยงส่งไทยเรส
ใช่เขาจับทีละสองตัว
ครับผม
เขาจะเขาเขาจะสั่งมาว่าเอาลักษณะมีบ้องบีบือ เล่ติดมั่น
ครับ
พวกนี้เลี้ยงระยะยาวครับนานมันจะอ้วนไปเรื่อยใหญ่ไปเรื่อยๆทั้งขึ้นไปนู่นปลาห้าร้อยกว่ากิโลหกร้อยโลได้สบายสบาย
ครับ สบายสบายเลย
ครับเพราะว่าพวกนี้เลี้ยงเอาไขมันแทรกครับ
ครับผมอืม
มันจะเป็นอย่างนั้นจะเลี้ยงยาวใช้เวลายาว
ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีเลยตัวนี้
ใช่สัญญาที่ดี
ครับผม
แต่ลักษณะอย่างนี้มันจะเลี้ยงเอาพวกพวกเนื้อเนื้อแดง
เนื้อแดง
ทำพวกลาบก้อยจุ
ครับ
ครับ
อ๋อ
ระยะสั้น
ระยะสั้น
ครับมันจะแตกต่างกันครับ
ครับผม
นั่นแหละมือใหม่เวลาเลี้ยงวัวต้องดูว่าเขาซื้อแบบไหนเลี้ยงแบบไหนเดือนมิถุนายนนี่รับรองเขาบอกว่าไม่มีวัวขายครับ
อืม
โอ้เนื้อแห่งประเทศไทยก็โทรมาหาผมเมื่อก่อนก็โทรมาครับโทรมาคุยบ่อยครับ
โอ้โห
ว่า ว่าเดือนเดือนมิถุนายนวัวไม่มีขายแล้วหมดแล้วเห็นไหมตอนนี้ฝั่งศรีสะเกษหมดแล้ว
โอ้โห ครับผม
เห็นไหมพักพวกผมมากันวันนี้เห็นไหมมามาเดินกันเยอะเดี๋ยวนี้หมดแล้วกลับกลับหมดแล้วเพราะว่าเขาไม่ได้วัวกัน
ครับผม
เพราะว่าเขาเข้าตามกลับหมดเพราะว่าวัวผมก็ซื้อมาลงไว้ที่นี่หมดแล้ววัวเล่หมดแล้ว
เวียดนามนี่เขาเอาแต่ชาโลเล่ป่ะครับหรือว่าไง
ซาโลเล่ครับอย่างเมื่อวานผมไปตลาดอุบลมาเขาซื้อวัวอ้วนไม่ได้
อ๋อ
เขาก็จะซื้อวัวโครงตามตลาดครับซื้อวัวโครงแต่ตัวอ้วนน้ำหนำหน่อยตามตลาดนัดวัวที่อุบลครับ
ครับ ครับ
แต่ว่าผมไม่รู้ว่าเขาซื้อไปขุนต่อหรือซื้อไปเชือดเลยผมไม่รู้นะนั้นแต่รู้ว่าเขามาซื้อไปเมื่อวานเยอะเวียดนามเขามาซื้อเยอะเมื่อวานนี่ที่ตลาดอุบล
ครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับที่สละเวลาให้สัมภาษณ์ครับ สวัสดีครับพบกับผมช่อง FTN ฟาร์ม ช่องของคนรักวัวของทุกท่านมาแล้วนะครับ ตลาดอำเภอสังขะนะครับ วัววันนี้เยอะใช้ได้เลยนะครับผม เออวัวเล่เยอะมากครับผมวันนี้ ขอถามหน่อยแม่วันนี้มีเวียดนามเข้ามาไหม
ไม่มีไม่
ไม่มีใช่ไหมอ๋อวันนี้ไม่มีนะครับผมสำหรับตลาดสังขะนะครับ ส่วนใหญ่มาจากไหนครับวันนี้
ราชเพชรบุรีราชบุรี
มาจากเพชรบุรีราชบุรีครับผมอ่าวันนี้ของแม่กี่ตัวครับ
ไม่มีเจ็ดตัว
เจ็ดตัวนะครับผม อย่างตัวนี้เปิดไว้เท่าไหร่
จะนี่ถ้าถ้าร้องร้องอยู่ห้าพันห้า
ร้องอยู่หมื่นห้าพันห้าครับผม วันนี้เห็นบอกว่าราคาดีขึ้นนิดหนึ่ง
จ้าราคาปรับขึ้น
ราคาปรับขึ้น
จ้ะ
มันปรับขึ้นประมาณ
ตัวละประมาณพันพันกว่าก็มีแล้วแล้วแต่สภาพวัว
ประมาณพันกว่าเลยบอก อ๋ออยู่ที่สภาพวัวด้วย
จ้ะ
ครับผม ฝั่งนี้แหละครับ
อืมฝั่งนี้ก็ใช่
ฝั่งนี้เท่าไหร่ครับ
ฝั่งฝั่งนี้คู่นี้ร้องอยู่สองหมื่นเจ็ดพันห้า
คู่นี้ร้องสองหมื่นเจ็ดพันห้า
จ้ะ
ตัวสีดำเหรอครับ
ตัวสีดำของฝั่งนู้นของเจ้านู้น
อ๋อของเขาฝั่งนู้น คือของแม่มีแต่ชาโลเล่เลย
ใช่
อ๋อฝั่งนู้นเหรอครับ
ฝั่งนู้นมันมีอยู่สองหมื่นกว่า
สองหมื่นกว่า
สองหมื่นต้นต้น
สองหมื่นต้นต้น
สองตัว
อันนี้เอามาจากฟาร์มได้ขุนมาไหม
ยังไม่ได้ขุนจ้ะตัวนี้
ยังไม่ได้ขุนเลย
จ้ะ
เห็นบอกว่าวันก่อนมีคนไปซื้อที่ฟาร์มเลย
ใช่
เป็นเวียดนามเหรอ
จ้ะเวียดนาม
โอ้โหเขาเหมาเลยไหมหรือว่าไง
ยกหมดเลย
ยกหมดเลยกี่ตัว
สามสิบ
สามสิบตัวโอ้โหราคาดีไหม
ก็ ไม่ดีนะตอนนี้ราคาวัวมันไม่ไม่ ไม่ค่อยดี
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เขารับซื้อกิโลเท่าไหร่ครับเขาไปถึงฟาร์ม
ถ้าถ้าถ้าสมมุติว่าเขาไปดูอย่างเงี้ยเขาไปเห็นตัววัวเขาถามว่ามีกี่ตัว
ครับ
บอกว่ามีสามสิบถ้าบอกว่ามีสามสิบแล้วเขาถามว่าจะเอากิโลละเท่าไหร่
ครับ อืม
พอดีพ่อบ้านเขาก็บอกว่าขอเจ็ดสิบห้า
เจ็ดสิบห้า
เขาบอกไม่ได้ถ้าเจ็ดสิบห้านี้ต้องต้องคัดเอาเฉพาะตัวมันอ้วนๆแต่ถ้ายกหมดเนี่ยเขาบอกเจ็ดสิบ
ครับ เจ็ดสิบสอง
เจ็ดสิบได้ไหมเขาว่าอย่างนี้
เจ็ดสิบได้ไหม
ก็เลยบอกไม่ได้ก็เลยขอเขาแหละเขาเลยให้เจ็ดสิบสองยกหมด
อ๋อเจ็ดสิบสองเนี่ยถือว่าดีหรือว่ายังไง
มันก็ไม่ไม่ไม่ถือกับดีนะไม่ดีไม่ดีถ้าอยู่ประมาณเจ็ดสิบแปดแปดสิบเนี่ยกำลังพอ
กำลังดี อืมครับ
พอจะเห็นกำไรอยู่
พอจะเห็นกำไรบ้าง ครับผมแต่ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีไหม
ก็คิดว่าดีนะช่วงนี้เพราะเวียดเข้ามาเยอะ
ครับผม
หาวัวอ้วนเยอะ
เขาให้นายหน้าเข้ามาซื้อหรือว่าไงครับ
เขามากันในหน้า
อ๋อเข้ามากันนายหน้าเลย
วัวขบวน วัวขบวนคือกฤษดาฟาร์มไง
อืม อ๋อ
จ้ะ
ครับผมโอ้นี่ครับผมถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะครับ
จ้ะ
แต่สำหรับตลาดสังขะวันนี้ไม่มี
วัวก็ถือว่าน้อยนะวันเนี้ย
วันนี้ก็ถือว่าวัวน้อยใช่ไหม
ใช่
ครับผม
เป็นเพราะว่าหลังสงกรานต์หรือเปล่าไม่รู้มันเงียบเงียบยังไงไม่รู้
อืมครับผมยังไม่ค่อยคึกคักเหมือนเดิมเท่าไหร่
ยังไม่คึกคักแต่ราคาปรับขึ้น
แต่ราคาปรับขึ้นอยู่
จ้ะ
นี่ครับผมขอบคุณคุณแม่มากครับผมให้ความรู้เยอะเลยครับนี่ สำหรับตลาดสังขะนะครับผมวันนี้ยังไม่มีเวียดนามเข้ามานะครับ โอเค เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศก่อนนะครับ ไม่อยากตกกระแสราคาวัวกดติดตามช่องของเราไว้ได้เลยนะครับ ซื้อหรือเปล่าแม่
ซื้อแล้ว
อ๋อเจ๊ตัวนี้ โอ้อันนี้ซื้อเข้าเหรอ
ซื้อเข้าครับ
อันนี้ตัวเท่าไหร่ครับพอแจ้งได้ไหม
ได้ครับ
เท่าไหร่ครับเนี่ย
หมื่นสิบห้าร้อย
หมื่นสิบห้าร้อย
ค่ะ
สำหรับเจ้าของตลาดแล้ววันนี้ถือว่าราคาเป็นไงครับ
ถือว่าราคาดีดขึ้น
ราคาดีดขึ้น
ซื้อยาก
ซื้อยากขึ้น
ซื้อยาก
อ๋อนี่ครับผม เนื่องจากอะไรครับคิดว่าเกิดจากอะไร
อันนี้แม่ก็
อันนี้คือเจ้าของตลาดนะครับผมนี่
ค่ะ อันนี้มีเท่าแก่นะคะ
ครับ
มาซื้อกันเยอะมาหาวัวมาหาวัวรอยเล็กๆกันนะคะ
ครับผม
เยอะเชิญพี่น้องนะคะชาววัวชาวบ้านที่ใกล้อำเภอสังขะนะคะ มา ซื้อขายได้นะคะทุกวันพฤหัสนะคะทุกวันพฤหัส ของเดือนนะคะมาเจอกันได้เลยนะคะตลาดอำเภอสังขะของเรานะคะ
เข้ามาได้ตั้งแต่กี่โมงครับ
เข้ามาได้ตั้งแต่ช่วงเย็นวันวันพุธนะคะ
ครับผม
ช่วงเย็นๆเข้ามาเลยนะคะ
ครับ
เข้ามาเลยแล้วก็เช้าวันพฤหัส เก้าโมงสี่สิบห้าเราปล่อยนะคะ
ครับ
รอใบเคลื่อนย้ายก็ปล่อยปล่อยรถวัวได้เลยนะคะปล่อยเร็ว
ทำใบเคลื่อนย้ายทุกตัว
จ้ะ
ครับผม วันนี้ราคาซื้อยากต่อไม่ลงเลยใช่ไหม โอ้โห ปกตินี่ต่อได้ไหมเจ๊ผมคุยตรงนี้
ใช่ปกติถ้าก่อนก่อนสงกรานต์น่ะ ก่อนสงกรานต์น่ะอยากอยากอยากซื้อไว้สักสามสิบตัว
นี่
แต่วันนี้ซื้อได้แค่สองตัวค่ะ
<laughs> นี่เลยครับ
ซื้อแค่สองตัวนะคะ
นี่เจ๊เจ้าของตลาดนะครับแกก็คุยตรงๆนะ
ค่ะ
แล้วมีมีตัวอื่นอีกไหมของเจ๊ไม่มีแล้ว
มีอยู่ค่ะเดี๋ยวเขาทยอยจุงค่ะเนี่ย
อ๋ออยู่ฝั่งนู้นกำลังทยอยขึ้นมา
ค่ะ
อ๋อ
ซื้อวัวตั้งแต่เมื่อวานค่ะ
ซื้อวัวตั้งแต่เมื่อวานโอ้ครับ
นี่คนที่ขายดีที่
นี่นี่มาแล้วพ่อขายให้เจ๊เท่าไหร่ครับตัวนี้
หนึ่งพันเจ็ดร้อย
หมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย
ลดแค่สามร้อย
ตัวใหญ่นะนี่
ตัวใหญ่
หนึ่งพัน
โอเค
ตัวนี้หมื่นหนึ่งพันขอบคุณมากครับ โอ้ ถือว่าตัวใหญ่
วัวตัวเมียจะถูกกว่าตัวผู้นะคะ
ครับผม
แล้วก็จะดูที่ที่เอ่อวัววัวที่ดีแล้วก็ไม่มีตำหนินะคะดูช่วง
ครับ
ความสูงความยาวนะคะดูเนื้อนะคะ
ครับผมถามเจ๊คนขอสอบถามหน่อยว่าเพราะอะไรถึงตัวเมียถึงถูกกว่าตัวผู้ครับตอนนี้
เนื้อไม่ค่อย
ไม่รู้เหมือนกันใช่ไหมเจ๊อืมครับผม
เนี่ยวัวตัวผู้เนี่ย
ครับ
เล่เนี่ยวัวแก่วัวตัวผู้
ครับผม
นะคะอันนี้ราคาลิบ ราคาไม่เหมือนตัวเมียนะคะ
อืม
แตกต่างกันนะคะพี่น้องจะว่าแต่วัวถูกวัวถูก
ครับ
วัวถูกมันมันแตกต่างกันนะคะพี่น้องดูวัวให้เป็นนะคะ
ดูวัวให้เป็น
ดูไม่เป็นถามค่ะ
อย่างแรกสังเกตยังไงสำหรับตัวนี้ก็ได้
อ๋ออันนี้มันเป็นวัววัวเนื้อนะคะชาโลเล่เนื้อแล้วก็มันจะได้อายุมันได้
วัวเนื้อ อายุได้
เนื้อได้ความสูงได้
ความสูงได้
ได้ราคาด้วย
ครับผมได้ราคาด้วยแต่วัวตัวเมียเนื้อมันจะไม่เหมือนวัวตัวผู้
ค่ะ ค่ะ
อืมนี่ครับผม
ตัวเมียไม่เหมือนวัวตัวผู้
เน้นๆวันนี้
แก่เหมือนกัน
ฝั่งนี้ก็แก่เหมือนกัน
ค่ะเอาไป
ครับผมลุงเหลาลุงเหลา โอ้โห ลุงเหลาวัวงาม ลุงเหลาไปไหนครับ
เออรอเลยซื้อ
มาหาดูเล่นซื่อๆมีไหมที่ฟาร์มตอนนี้
แม่น บ่มีมีงัวจะน้อยอยู่หาตัว
มีวัวน้อยเอาไว้ขุนป่ะครับ
แม่น
นี่วันนี้กำลังมาเล็งอยู่
มาเล่นวัวเขาขาย
อ๋ออยากได้ตัวผู้ตัวใหญ่บ่
แม่น
อ๋อครับผมเออลุงเหลานะครับ หาวัวไปขุนสักกี่ตัวครับลุงเหลา
เขาจะเอาจะสิบตัวเลย
โอ้สิบตัวเลยนี่ครับผมสุขภาพดีแล้วตอนนี้
แม่น
นี่แมน <laughs> ครับขอบคุณครับลุงเหลา หมื่นเจ็ดพันสามร้อย ปิดไปแล้วนะครับผมหมื่นเจ็ดพันสามร้อยนะครับปิดไปแล้วนะครับผมหมื่นเจ็ดพันสามร้อย โอ้ใจลูกงามเลย อ้วนตับเลยเนาะป๋าเนาะ โอ้นี่ครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นวัวที่ซื้อกันแล้วนะครับ อ่า ขึ้นรถไปแล้วก็เยอะนะครับ นี่ โอเค อันนี้ของป๋าบอกครับ ของของป๋าฝั่งนู้น
ตัวละสิบสี่ห้าร้อยครับ
ตัวละสิบสี่ห้าร้อยครับผมวันนี้ราคาดีไหมป๋า ไม่ดีเลย ครับผม อย่างฝั่งนี้ลูกกี่ตัวแล้วป๋า
ตัวเดียวครับ
ลูกตัวเดียวฝั่งนู้นล่ะ
สาวครับ
วัวสาวเลย
ครับ
หมื่นสี่พันห้าร้อย
ครับผม
ผมให้ดูใกล้ๆนะครับฝั่งนี้มีลูกมาแล้วหนึ่งตัวนะครับ ความสูงก็ประมาณสักร้อยสามสิบห้าบวกครับ ความสูงพอๆกันนะครับ อันนี้เป็นวัวสาวนะครับ อ่า หมื่นสี่พันห้าร้อยนะครับ อ่าแกเปิดไว้นะครับผม โอเค เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้กันครับ วันนี้วัวผู้เยอะมากครับ <laughs> วัวตัวผู้เยอะจริงวันนี้ โอ้ ของป่ากี่ตัวครับเนี่ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
หมดเลย
เจ็ด
โอ้โหของป่าทั้งหมดเลยครับตรงนี้อันนี้เปิดราคายังไงครับ
เปิด ร้องตัวละสิบสิบสามครับ
ตัวละสิบสาม
ครับมองเงานะ
ครับผมตัวละหมื่นสามนะครับผมอายุประมาณเท่าไหร่ครับ
ไอเฉพาะหนึ่งสองสามสี่ห้าครับไอนี่ตัวต่างหาก
หนึ่ง
ครับ
สองสามสี่ห้า
สี่ ครับ
กับตัวสีขาวใช่ไหม
ครับผม
อ่า ฝั่งนี้แหละครับ
ฝั่งนี้ตัวละหมื่น
ฝั่งนี้ตัวละหมื่นห้าร้อยนะครับนี่ครับสองตัวนี้นะครับ ตัวผู้ทั้งหมดเลยนะครับผม
ครับผมตัวผู้ทั้งหมดละ
แล้วตัวเมียฝั่งนู้นล่ะครับอันเป็นแม่ลูกเหรอ
ตัวเมียฝั่งฝั่งนู้นครับของ
อันนั้นเป็นของเขา
ฝั่งของเขาครับ
อ๋อโอ้โหนี่ครับผมวัวขุนนะครับ นี่ ราคาดีไหมครับวันนี้
นี่ครับ ยังแม่นี่เลยผมเพิ่งมาถึงเมื่อกี้ครับ
เพิ่งมาถึงใช่ไหม
ครับผม
<laughs> นี่ครับ โอ้ฝากเบอร์ติดต่อไว้หน่อยครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
เจ็ดเก้าสี่
เจ็ดเก้าสี่
แปดเจ็ดสี่หนึ่ง
แปดเจ็ดสี่หนึ่งขอบคุณมากครับ
ครับผม ครับผม
นี่ครับผม ป๋าอยู่ไหนนั่นนี่
อยู่ทับทิมสยามครับ
ทับทิมสยาม
ครับผม
ทับทิมสยาม ค้าขายมานานยังครับ
นานแล้วครับ
กี่ปีแล้วครับ
ห้าหกปีแล้วมั้งครับ
ห้าหกปีครับผมโอ้โหนี่แล้วว่าฝีมือก็ช่ำชองแล้วใช่ไหม นี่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 
มันก็พอพอนี่ครับ
ครับขอบคุณครับ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้เสียโบ้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดียามเช้าเนาะวันวันพฤหัสวันนี้ครับผม
นี่ ครับ
ก็เป็นตลาดวัวอำเภอสังขะครับเชิญชวนไอ้สหายในห้อยทุกท่านมานะครับ รถเยอะห้องน้ำสะดวกสบายครับ ไอ้คนสังขะก็ใจดีครับบริการเออพูดไอ้เพราะครับผม
ครับผม นี่พูดเพราะ
<laughs> ร้องหมื่นห้าครับนี่
หมื่นห้า
จ้าฝ่ายแม่สาวน่าจะ น่าจะลุ้นท้องแล้วมั้งนี่
น่าจะรุ่นท้องใช่ไหม
ครับผม
ความสูงประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณร้อยยี่สิบสองนี่แหละครับไม่ต้องเอาครับผม
ร้อยยี่สิบสอง นี่ครับ
ลดได้ครับลดได้
ครับ
เหลือตัวนี้อีกเหลือตัวจอยนี่อีกตัวหนึ่งนี่ครับแม่ตัวผู้ใหญ่นี่
ตัวผู้ตัวใหญ่
ครับแต่เขาขาดน้ำเลี้ยงนิดหนึ่งครับ
โอ้กี่ปีแล้วครับเนี่ย
วัวสองปีกว่าแล้วครับนี่
สองปีกว่า
ครับ
อายุได้แล้วนะครับผม
อายุได้แล้วร้องหมื่นเจ็ดพันห้าครับ
นี่ หมื่นเจ็ดพันห้า
ครับผม
ความสูงประมาณเท่าไหร่ครับตัวนี้
ร้อย ได้มั้งร้อยร้อยร้อยสามสิบน่าน่าจะได้อยู่นะตัวนี้
ร้อยสามสิบบวกไป
ครับผมน่าจะได้ตัวใหญ่
ตัวใหญ่อยู่นะครับ ลำตัวยาว
เออ
โอ้ถ้าอ้วนไปปึ๊กเลยนะตัวเนี้ย
ปึ๊กเลยครับผม
ครับผม
เนี่ยก็ตัวนี้อีกตัวหนึ่งครับ
ตัวนู้นอีกตัวหนึ่ง
ตัวนี้อีกตัวหนึ่งตัวนี้หมื่นสามพันห้าครับตัวนี้ร้องหมื่นสามพันห้าวัววัวเนื้อครับ
ฝั่งนี้หมื่นสามพันห้า
ครับ
วัวเนื้อเลยใช่ไหมมีลูกมายังตัวนี้
ตัวนี้ยังครับ
ยังไม่มีลูกเป็นวัวสาว
ครับผม วัวสาว
อ่าวัวสาวแก่ไหม
น่าจะสาวเกครับเพราะเขาเขายาวแล้ววัวสองปีกว่าแล้วน่าจะเกอยู่ครับ
วัวสองปีกว่าครับผม
ครับ อ่า
อ่าความสูงประมาณร้อยสามสิบได้อยู่ไหม
ครับผม
ยี่ห้าไป
เรายี่สิบห้าประมาณนั้นเลยครับ
ครับผมอ่าเป็นวัวเนื้อเลย
วัวเนื้อตีเป็นวัวเนื้อเลยเตะตีเป็นวัวเนื้อตัวนี้เป็นวัวซ่าก็เอาไว้ขุนได้ตัวผู้นะครับ
แจ้งตรงๆ ครับ
ขุนขุนได้
วันนี้ราคาดีไหม เตียโบ
มันไม่ค่อยมันก็ไม่ค่อยดีหรอกครับมันก็เรื่อยๆไปทำเออ
มันก็เรื่อยๆใช่ไหม
ได้บ้างขาดบ้างก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะ
นี่
ทำยังไงเนาะมันเวลาขาดเราก็ยอมขาดเวลาได้ก็ได้ก็ได้นิดหน่อยก็สู้กันไปครับ
ครับ
ชีวิตนายฮ้อยเนาะ
ชีวิตในห้อย
ครับผม
ไม่มีอะไรแน่นอน
ไม่มีอะไรแน่นอน
นี่ฝากเบอร์ติดต่อไว้นะครับ
เบอร์ติดต่อครับไอ้ถ้าท่านใดไอ้สนใจที่จะมาหรือมาไม่ไม่ถูกทางมุกอะไรก็โทรสอบถามได้ครับเบอร์ผมครับ
โทรมา
ศูนย์แปดเจ็ด สองสี่สองหกเจ็ดหนึ่งหก หอยโบ้ครับผม
โทรมาถามทางได้เลย
เอาฝากฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับตลาดผมตลาดของเราอาจจะไม่ใหญ่แต่ก็ ไอ้ตลาดไม่ใหญ่แต่น้ำใจอาจจะยิ่งใหญ่เสมอไปครับ
นี่
ฝากฝากฝากด้วยนะครับผม
นี่จริงๆสุดยอดขอบคุณครับคือแม่ลูกคือแม่ลูก
สวัสดีครับ
แม่เป็นลำปี เอลูกเขา ไม่รู้เจ้าของอยู่ไหนนะครับ ของของป๋าบ่
ขายแล้ว
ขายแล้วบ่
ขายแล้ว
ขายไปเท่าไหร่ครับคู่แม่ลูก
แปดพันห้า
แปดพันห้า ปอนคู่แม่ลูกนะครับผม ความสูงก็ประมาณสักเกือบร้อยยี่สิบเนาะ นี่ครับ เขาจ่ายลูกได้อยู่นะโอเคอยู่นะ จ่ายลูกโอเคอยู่นะครับผมน่าเลี้ยงเลยนี่นี่นี่ นี่เห็นไหม โอ้ โอเคครับ มีตัวอื่นไหมป๋า เอามาแค่นี้เองป๋ามาจากไหนครับเนี่ยอยู่สังขารเอง วันนี้ถือว่าราคาเป็นไงครับ ไม่ดีเลย
ไม่ดีไม่ดี
ครับผมอ่าจากหลายๆปากเนาะ อันนี้เป็นวัวเลี้ยงหรือว่าเป็นวัวซื้อมาครับ
วัวซื้อ
วัวซื้อมาเนาะครับผมและที่บ้านเลี้ยงไหม เลี้ยงอยู่นี่ขอบคุณครับ ตาตุย <laughs> ตาตุยหมดแล้ววะตาตุย
เหลือเมลูกปีปัตเตอร์
แม่ลูกบีมัตเตอร์
แดงๆสวยๆเลือดสูงๆ
ตาตุยเปิดเท่าไหร่ครับ
เปิดไว้สองหมื่นสองหมื่นห้า
เปิดสองหมื่นห้า
ครับ
ลูกกี่ตัวแล้ว
ลูกแรก
ลูกแรกด้วย
ครับ
ลูกเขากี่เดือนแล้ว
ลูกเขาเดือนกว่าครับ
โอเคตาตุยฝากเบอร์ติดต่อไว้นะครับ
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
สองสองเก้าหนึ่ง
สองสองเก้าหนึ่งเดี๋ยวผมไปดูเอง
ครับ
ครับผมครับ
เลือดสูง
ครับผม บีฟมาสเตอร์นะครับ พอดีตาตุยจะติดธุระนะครับ ข้อมูลตามที่แกแจ้งเลยนะครับนี่นี่ครับผม คู่นี้นะครับ นี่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  โอ้น่าเลี้ยงครับน่าเลี้ยงครับ นี่ครับ โอ้ใจลูกใช้ได้เลยครับ โอ้โหนี่ โครงสร้างใหญ่ดีนะครับ นี่ ความสูงประมาณสัก เกือบร้อยสามสิบแล้วครับ เดี๋ยวให้ดูแม่เขาก่อนนะครับ อืม บีฟมาสเตอร์นะครับ เอ เดี๋ยวดูฝั่งนี้ครับ โอ้จ่ายลูกโครงสร้างดีนะครับผม อ่าเป็นไงครับสวยไหมครับ เบอร์โทรตามที่ตาตุ๋ยแจ้งเลยนะครับผม นี่ครับ โอเคครับ อ่า สวยเลยนะครับผม โอ้โห ตัวใหญ่ๆ หางเบี้ยวนิดหนึ่งนะครับ โอ้ ร้อยสี่สิบห้าครับผมความสูงครับ ตัวใหญ่จริงเจ้าเนื้อมาก แต่ไม่เจอเจ้าของยืนอยู่นะครับ โอเคครับผมประมาณนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับผม ขอบคุณครับ